สวัสดีค่ะ สไตล์ต้องตานะคะ วันนี้พามาดูว่าต้องแยก เมื่อวานต้องแยก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ต้นขิงด่างข่าด่าง ได้ทั้งหมดกี่ต้น พอดีเมื่อวานอะ เอาจริงๆต้องอัดคลิปไว้แล้วตอนที่แยกอะค่ะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ตอนจะวางไม่รู้หายไปไหน ตอนที่จะจะลงอะหาย สงสัยมือต้องไปหลงกดไม่บันทึกแน่เลยอะทุกคน สรุปว่าต้นข่าด่างขิงด่างของต้องนะคะ แยกมาได้ทั้งหมดต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ รายสวยงามค่ะ ต้นนี้ต้นแม่ต้นที่สองนะคะ นี่จ้ะ แยกมากระถางให้เขาแทงหน่อได้ดีขึ้นสองต้นแล้วนะคะ สามต้นนะคะ เป็นต้นตั้งแม่ได้เลย สามต้นค่ะ แล้วก็ต้นที่สี่ ต้นที่สี่ก็ต้นเล็กนิดนึง ไม่เล็กนะ แล้วก็ต้นที่ห้า นี่จ้ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าต้นนี้จะรอดไหม ต้นที่หกสรุปว่าต้องมีต้นแม่จริงๆก็ประมาณสักสี่ต้นนะคะ มีหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น สามารถที่อนาคตอีกไม่นานก็จะให้ลูกเราได้แล้ว ทีนี้ต้องมาพูดถึงวัสดุดินปลูกของต้องนะคะ ดินปลูกของต้องดูดีๆ มีแกลบด้วย พอดีต้อง เอ่อ ยายสั่งแกลบมาค่ะ ก็เลยเอามาใส่ผักยาย ต้องก็เลยเอามาใส่ด้วย ก็ผสมกัน แล้วก็ดินใช้ดินเป็นหลักนะคะ ใช้ดิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดิน ดินต้องขุดในสวนผักยายนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าใช้ดินปลูก ดินถุงเยอะเกินไป ต้องกลัวว่ามันจะมีความเค็ม ก็เลยใช้เป็นดิน เพราะว่าเอาจริงๆเรา เราก็คิดดูว่าขิงด่างข่าด่างบ้านเราอะค่ะ เอ่อ ขิง ขิงบ้านเราก่อนอื่นต้องถามว่าขิงบ้านเราปลูกยังไง ก็ยึด ยึดตรงนั้นน่ะให้เป็นหลักที่สุด แล้วต้องก็มาผสมกับมะพร้าวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับมะพร้าวขุยมะพร้าว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้จริงๆค่ะ เน้นดินเป็นหลักนะคะ เพราะว่าต้องอิงธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ส่วนตัวต้องเลี้ยงแบบนี้นะคะทุกคน และเพื่อนๆเลี้ยงกันยังไงบ้างดูสิ ความขาว ความขาว ขาวจั๊วะ นี่จ้ะ แล้วก็ใส่แกลบเข้าไป มีไม่ มี เอ่อ ถามว่ามี มีก็เลยใส่ ถามว่าไม่มีใส่ไหม ไม่มีก็ไม่ได้ใส่นะคะ ต้องก็ใส่แกลบเข้าไปให้เล็กน้อยนะคะ อันนี้คือโรยหน้าเฉยๆเล็กน้อย แล้วก็ เอ่อ ใส่สตาร์กันจี ปุ๋ยละลายช้าด้วย ใส่ออสโมโคส แล้วก็ใส่มูลไส้เดือนเหมือนเดิมค่ะ ก็เหมือนเดิม เหมือนไม้ทั่วไป แค่ไม่ อ่า เพื่อความสบายใจของเรา แต่ว่าต้องก็จะยึดเป็นดินยี่สิบเปอร์ อ่า ดิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าว ขุยมะพร้าว เพื่อการยกสะดวก อันนี้ก็ เออ ดูกล้ามแขน <laughs> ยกก็ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เลี้ยงทั่วๆไปได้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าต้องไม่แน่ใจ ถ้าสมมุติว่าโดน โดนแดดเยอะ หรือว่าโดนไอ้นี้เยอะ ไม่รู้ว่าเขาจะช้ำหรือเปล่า ไม่เคยเอาไปเจอแดดจริงๆเลย ส่วนตัวนี้ช้ำมาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นแม่คนแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาออกนะคะ นี่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้จริงๆต้นได้มาเป็นต้นนี้นะคะ ต้นแม่ พอเขาคลอดลูกมาดูสิ ลูกเขาไม่รู้เขาไปผสมพันธุ์กับใครมา ขาวจั๊วเลยลูกเขา นี่ค่ะ ส่วนนี้ลูกใหม่นะคะ ลูกคนใหม่ยังไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ แต่ก็สวยนะ มีลูกให้แม่เร็วนะเด็กๆ <laughs> พอดีเมื่อวานอัดคลิปตอนเปลี่ยนกระถางแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะหลงลบแน่เลย มือเร็ว <laughs> ไม่ได้บันทึกนะคะ ไปแล้วค่ะ สรุปว่าขิงด่างขาด่างของต้องก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย